พระมาลัยไปนรกสวรรค์ ตอนที่ 4 เยี่ยมเมืองนรก โปรดนรกกาเม โปรดนรกกาเม คือบุพกรรม สัตว์ที่กระทำกาเมสุมิจฉาจารไว้ ย่อมเสวยผลกุศลกรรมนั้นตามโทษ ครั้นแล้วโดยไม่มีใครนึกฝันว่าเหตุการณ์ที่เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีแล้วนั้น จะย้อนกลับมาเป็นร้ายและร้ายยิ่งกว่าเดิมอีก พอข้าวปลาอาหารเหล่านั้นถูกเคี้ยวกลืนเข้าไปในท้องเพียงครู่เดียว ก็กลับกลายเป็นก้อนเหล็กแดงไหม้ เอาไส้พุงขาดกระจุยกระจายออกมา ท่ามกลางความเจ็บปวดและร้องครวญครางอย่างสุดเสียงของพวกมัน จนในที่สุดต่างก็หงายตึงลงฟาดพื้นสิ้นใจไปอย่างน่าสมเพชเวทนา ทิ้งไว้แต่ชามข้าวที่เพิ่งจะกินเข้าไปไม่ทันไร นี่เองความเมตตาปราณีที่เอิบอาบซ่านใจ ซึ่งพวกมันคิดว่าจะได้รับจากพระผู้เป็นเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความจริงมันเป็นการใช้ไม้นวมเพื่อหลอกให้พวกมันกินข้าวปลาอาหารเข้าไป จะได้ไหม้ไส้พุงแตกทลายออกมา ตามความประสงค์ของยมพบาลโดยแท้ ทำไมท่านโหดร้ายอย่างนั้นเล่ายมพบาล พระมาลัยท้วง ท่านรู้ว่าอาหารเหล่านี้เป็นก้อนเหล็กแดง ยังอุตส่าห์หลอกให้พวกนี้กินเข้าไปได้ มิใช่ข้าพเจ้าหรอก พวกเขาตอบขอรับ ยมพบาลตอบ กรรมแต่ชาติก่อนต่างหากหลอกพวกเขา ชาติก่อนนี้พวกเขาเป็นข้าราชการ ทำงานเพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุขประชาชน แต่กลับทุจริตคิดไม่ชอบ ฉ้อฉล เอาทรัพย์สินตลอดจนข้าวปลาอาหารจากประชาชนมาบำรุงกระเพาะตนเอง โดยไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของใคร เขาถือว่ายังไงขอให้เราได้กินอิ่มไปตลอดชาติก็แล้วกัน ในที่สุดเลยต้องมาอดอยากปากแห้ง มองเห็นก้อนเหล็กแดงเป็นอาหารโอชะไปเช่นนี้แหละพระคุณเจ้า ยมพบาลพูดจบ ก็รีบพาพระเถระเดินออกจากที่นั่นไปทันที ไม่ยอมให้ท่านได้ถามอะไรอีกต่อไป เพราะเวลามีน้อย เกรงจะไปได้ไม่ทั่ว ไม่ช้าก็มาถึงสวนใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยต้นมะม่วงนานาชนิด และต้นสูงใหญ่ และดกเต็มไปด้วยกิ่งใบ ต่างกับมะม่วงธรรมดา เรียงรายเป็นทิวแถว ยาวสุดลูกหูลูกตา อยู่ในอาณาบริเวณอันโล่งเตียน เป็นระเบียบสวยงาม ราวกับผู้ใดผู้หนึ่งมาตกแต่งไว้ และไม่ผิดอะไรกับสวนมะม่วงของพระราชามหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในเมืองมนุษย์โดยแท้ และนอกไปกว่านั้น ทั่วกิ่งใบมะม่วงทุกต้นกำลังสะพรั่งด้วยผลอันสุกงอม แต่ละลูกมีขนาดเท่าฟักแฟงแตงไทยของเรา และส่งกลิ่นหอมน่ากินมากเลยทีเดียว ในฉับพลันที่ยมบาลพระเถระไปถึงที่นั่นเอง ก็มีสัตว์นรกกลุ่มหนึ่งวิ่งเข้ามาทางเบื้องหน้า ด้วยกิริยาท่าทางที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นยินดี ราวกับว่ามันวิ่งเข้ามาเห็นป่า ยิ่งกว่านั้น พวกเขายังส่งเสียงเจี๊ยวจ๊าวมาแต่ไกล สบายแล้วพวกเรา ที่นี่เป็นสวนมะม่วงดังที่คิดไว้จริงๆ แหมมันกว้างใหญ่ร่มรื่นเหลือเกิน และโอ้ ต้นมะม่วงเหล่านี้กำลังมีลูกสุกงอมเสียด้วยสิ คราวนี้ต้องฟาดให้หมดทั้งสวนเลย มาพวกเราเร็วเข้า และโดยไม่ยอมปล่อยเวลาให้ผ่านไป พวกมันต่างพากันปีนป่ายขึ้นต้นมะม่วง หมายจะเขย่าผลให้หล่นร่วงลงมา จะได้เก็บกินให้สมใจ และสมกับความหิวกระหายที่กำลังทวีความรุนแรงหนักขึ้นอยู่ในขณะนี้ แต่ยังมิทันที่จะได้ถึง ก็บังเกิดมีลมพัดแรงขึ้นอย่างกำหนดหมายไม่ได้ว่ามาจากทิศทางใด มันพัดมาต้องใบมะม่วงทั้งหลายให้ร่วงหล่นลงมา กลับกลายเป็นหอกดาบอันคมกล้า พุ่งลงมาเสียบหน้าเสียบหลังสัตว์นรกพวกนั้นอย่างรวดเร็ว ราวกับห่าฝน ยังผลให้พวกมันหกคะเมนลงมาสู่ภาคพื้น พร้อมทั้งส่งเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ตัวไหนที่ยังไม่ขาดใจ พอทรงกายลุกขึ้นมาได้ ก็พยายามตะเกียกตะกายหนีอย่างสุดแรง บางตัวที่ยังมีแรงมากกว่าเพื่อนหน่อย ก็ร้องตะโกนมาบอกพรรคพวก ซึ่งอยู่เบื้องหลังว่า หนีเร็วพวกเรา ไอ้ใบมะม่วงนี่กลายเป็นหอกดาบเล่นงานเราเสียแล้ว เร็วหนีเร็ว ปากตะโกนพลาง เท้าจ้ำอ้าวกลับไปตามทางที่เข้ามา หมายจะให้พ้นจากสวนมะม่วงอุบาทว์นี้โดยเร็วที่สุด ฝ่ายพรรคพวกผู้อยู่เบื้องหลังที่ยังไม่ได้สติสตังค์พอได้ยินเช่นนั้นก็รีบถลันลุกพรวดพราดวิ่งตามมา บางตัวแม้จะแขนขาดด้วนไป เพราะหอกดาบแล่นมาต้อง แต่ก็ยังพยายามยันกายวิ่งมาด้วย อย่างไรก็ดี ยังมิทันที่สัตว์นรกผู้เคราะห์ร้ายเหล่านั้นจะพ้นไปจากสวน ในขณะนั้นบังเกิดมีกำแพงเหล็กใหญ่ ลุกโชนด้วยเปลวไฟ อย่างไรก็ดี ยังมิทันที่สัตว์นรกผู้เคราะห์ร้ายเหล่านั้นจะพ้นไปจากสวน ในขณะนั้นบังเกิดมีกำแพงเหล็กใหญ่ ลุกโชนด้วยเปลวไฟ ผุดขึ้นมาจากพื้นดินขวางหน้า พวกมันไว้อย่างฉับพลัน ไม่ผิดอะไรกับฝูงสัตว์น้อยใหญ่ ในป่าที่ถูกนายพรานผู้ฉลาด สกัดกั้นการหนีของพวกมันไว้ด้วยวิธีเผาป่า ให้ลุกลามขึ้นข้างหน้า ในขณะที่ให้พวกของตนคนใดคนหนึ่งไล่ยิงมาฉะนั้น หมดสิ้นกันทีสำหรับหนทางจะวิ่งหนีไป ครั้นจะย้อนกลับมาอีก หอกดาบก็ยังพุ่งตามมาราวกับห่าฝน ดูเหมือนชั่วขณะนั้น เหล่าสัตว์นรกผู้น่าสงสารจะมองไม่เห็นวิธีใด ดีไปกว่าการตะเกียกตะกายเลียบไปตามกำแพงเหล็กมหึมานั้นต่อไป เพื่อบางทีจะได้พบช่องทาง พอโผล่พ้นออกไปจากสวนมะม่วงอุบาทว์นี้บ้าง แม้ว่าความยาวของกำแพงจะเหยียดยาวออกไปจนสุดลูกหูลูกตา มองหาที่สุดไม่เห็นก็ตามที แต่ฉับพลันนั้นเอง เหตุการณ์ที่เหลือเชื่อยิ่งกว่าที่เกิดขึ้นแล้วก็อุบัติขึ้น สุนัขตัวใหญ่ขนาดเท่าช้างสาร มีเขี้ยวยาวโง้ออกมาจากปาก ในตาทั้งสองโตเท่าไข่ห่านนั้น ลุกวาวอย่างน่ากลัว5 ตัวพอดี วิ่งมาจากทิศทางใดไม่ทันเห็น และทั้งหมดก็ทะยานเข้าใส่สัตว์นรกพวกนั้น เหมือนเสือร้ายที่กำลังกระหายหิว ต่างตัวต่างกระโดดเข้าขย้ำคอเหยื่อของมันให้ด้าวดิ้นลงสู่ภาคพื้น และกัดกินเลือดเนื้ออย่างเอร็ดอร่อย ท่ามกลางเสียงร้องโอดโอย และพยายามดิ้นรนทุรนทุราย หนีพวกสัตว์นรกอย่างสุดแรงเกิด ยิ่งไปกว่านั้น ในช่วงเวลาต่อมาไม่ถึงอึดใจ ยังมิทันที่สุนัขพวกนั้นจะกินอิ่ม ก็มีแร้งใหญ่ขนาดเท่าเรือนเกวียน โถมถลาลงมาจากอากาศ ขับไล่สุนัขทั้งหมดให้หนีไป แล้วจิกทิ้งกินเนื้อสัตว์นรกเหล่านั้นจนเหลือแต่กระดูกในพริบตา ที่นี่มีชื่อว่าแดนหอกดาบร่วงขอรับพระคุณเจ้า ยมพบาลสาธยาย สัตว์นรกต้องมาเสวยทุกข์ทรมานอยู่ในดินแดนนี้ แต่ชาติก่อนได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตด้วยการเป็นพรานล่าเนื้อ ไล่ต้อน ทิ่มแทงสัตว์อื่นด้วยหอก และเอาไฟเผาป่าครอกตายอย่างทารุณโหดร้ายพระคุณเจ้า แหม น่าอัศจรรย์แท้ พระมาลัยพึมพำเบาๆ ยังมีที่น่าอัศจรรย์กว่านี้มากขอรับ นิมนต์ตามข้าพเจ้ามาเถอะ ข้าพเจ้าจะพาไปดูว่า พลางยมบาลก็รีบเดินออกหน้าพระเถระไปยังแดนอื่นโดยไม่รอช้า ต่อมาก็มาถึงที่โล่งแห่งหนึ่ง ซึ่งแลเห็นแม่น้ำเหยียดยาวขวางกั้น เป็นเส้นขนานอยู่เบื้องหน้าทั้งสองฟาก ไปยังแดนอื่นโดยไม่รอช้า ต่อมาก็มาถึงที่โล่งแห่งหนึ่ง ซึ่งแลเห็นแม่น้ำเหยียดยาวขวางกั้น เป็นเส้นขนานอยู่เบื้องหน้าทั้งสองฟากฝั่ง มีเครือหวายอันใหญ่มหึมาเท่าต้นมะพร้าว ขนาดใหญ่สลับซับซ้อนและเกี่ยวพันกันเต็มไปหมด แทบจะไม่มีเถาวัลย์หรือพันไม้ใดๆเจือปน ราวกับมีคนหนึ่งคนใดจงใจมาปลูกไว้ฉะนั้น